ที่เฮาที่ได้ ค่าแนวเขาปลูกขึ้นแนวท่านครับก็ไปแจ้งเด้อพี่น้องเด้อท่านท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันเพิ่นประกาศเดี๋ยวนั้นท่านกำนันมวยก็คือสิประกาศแล้วนะเนาะให้พี่น้องเนี่ยมาแจ้งน้ำท่วมเขา บ่แม่นน้ำท่วมหน้าน้ำท่วมเขาครับผู้น้ำท่วมหน้าซื่อๆบ่อนเสียก็อย่าไปแจ้งถ่ายภาพออกมามันก็ยังเห็นต้นเขาอยู่เอาที่มันขาวเลยนะจังไปแจ้งครับแจ้งแล้วก็เดี๋ยวจะมีปัญหากับผู้ใหญ่บ้านกำนันแจ้งความเท็จอีกครับอันนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันในพิจารณาเอาว่าถ่วมเสียหายสำใดส่วน เอ่อถ่วมเสียจักส่วนเขาก็คิดให้เพิ่นนำ บนว่าทั้งถ่วม ไปที่หาไรบ่ให้กันมันก็ที่เสียใจผู้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้ากับพิจารณาเอาส่วนนี้ครับ ครับพี่น้องบ้านอาทงครับ อาจังได้กะ เบิ่งแย่งทางนักค่ำนะไม่เด้อที่จะเป็นพี่กันเป็นน้องก็ไปทางไหนอีกย่ายอดเขาอดน้ำเนี่ยน้ำท่วมเขาวันนักค่ำไม่หลายแห้งกะที่มาเป็นพี่น้องบรรทงล่ะจังว่าพักกัน มาหลายก็ย้อนจากว่าผูกมิตรสัมพันธ์ไว้เป็นพี่เป็นน้องกันไปเรื่อยๆครับเพราะได้อาศัยไผ่เพิงน้ำครับสำหรับ บ้านนาคำใหญ่ของเฮาเนี่ยก็ ทำบุญสังฆทานว่างันก็พอทานเพิ่นว่าเฮ็ดหน่อยๆที่ติบเอา ก็บ่ได้ข้าวข้าวหลายครับ ก็เอากันยา นี่เป็นทำบุญสังฆทานหาพอทานหานสุทัศสาโลหึงเป็นเจ้าวัดเจ้าว่าเนาะแต่ว่าปีนี้มาถึงกับวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประชุมพอดีก็เลยเลื่อนลงมามันก็เลยสับสนผู้ที่ถามมาเมื่อวันที่สี่ก็เลยบ่ได้มาผัดเอาก้อนกันครับนั่นแหละก็มันการประสานงานกันมันก็ว่าก็หูแต่บรรณค่ำนะบางคนก็ยังร้อนหูปานใดก็ว่าที่รอวันที่สี่ไปขุดมันแซงว่าที่มาเฮ็ดกะทินะผัดเอาก้อนบ่ได้เฮ็ดซ้ำครับเพราะว่ามัน เพิ่นว่าเสื่องบ่ถือกันเพิ่นว่าครับพี่น้องบันทงกับไปแน่ดอกครับไปหามาสู่กันครับมันมันบุญน้อยฮะก็ไปหากันว่าเป็นอย่างนะครับก็ได้บุญคือกันล่ะต่ออายุของเฮาไว้เฮาไป เพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีบ่ว่าที่เป็นทาง พระเจ้าพระสงฆ์อันนี้ก็ได้เพิ่งผ้าอาศัยกันพี่น้องทางมันนาค่ำกับเพิ่งพระคุณเจ้าทางมันทงมีการมีงานก็เพิ่งกันไปเรื่อยๆที่ละครับไม่ออกไม่ตรงก็ไปหากันถือว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นเครือญาติกันครับผมเองที่ก็ที่ว่าขอลืมละ พี่น้องเจ้าบันทงของเราเพราะว่าตั้งแต่ก่อนผมก็ทำมาหากินอยู่ในร่องนี้ครับ เป็นผู้บริการให้กับพี่กับน้อง เพราะว่า เป็นทางรถล่าการบริการการไปปันมากครับก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันมาตลอดฉะนั้นมื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสได้มาร่วมกับพี่กับน้องก็ถือว่าปีนี้บุญหลายครับผมได้เข้าทงสำหรับบุญเฉพาะผมเป็นบุญพี่บุญน้องได้มีโอกาสได้มาร่วมกับหลวงปู่นั่ง มิตรเพิ่นไปบ้าน บ้านเนี่ยได้มาหาเพิ่น ครับอันนี้ก็ ขอให้พี่น้องบ้านทงบ้านทุกบ้านนะครับที่มาบ้านปะคาเฮาก็ดีครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน ขอให้พี่น้องปราศจากภัยพิบัตินานาประการเพราะว่า จะเดินทางไปไกลไปไกลก็ขอให้ปลอดภัยครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกป้องคุ้มครองพี่น้องทุกๆคนที่มาทำบุญร่วมกันนี่บุญที่เอามาทำนี่ขอให้ตอบสนองพี่น้องวัดทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับพี่น้องครับ